สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่เบียร์อยู่กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชนทิชาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่เบียร์ขอสัมภาษณ์นิดนึง คุณชนทิชาทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ ขายผลไม้ค่ะ
โอเค ออกรถครั้งนี้ประทับใจอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ออกง่ายค่ะ ไม่ต้องมะไม่ต้องยุ่งยากอะค่ะ
เรื่องเอกสารง่ายเนาะ
ไม่ต้องยุ่งยากเรื่องเอกสารค่ะ ออกง่ายค่ะ
โอเค งั้นช่วยพูดอะไรสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
ถ้าใครสนใจรถมิตซูติดต่อพี่เบียร์ได้นะคะ
น่ารักมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับนะคะ ใครที่สนใจออกรถยนต์ รถกระบะนะคะ มิตซูบิชิแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อพี่เบียร์ตามช่องทางที่ขึ้นทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.